ญาติมาตีแถลงลม เป็นลมบ่มีฝนญาติแต่คนบ่จริงใจ
เจอกันทักกูว่าหุ่นเหมือนโอ่งเลยอ่ะ กูก็เลยทักกลับไปว่า หน้ามึงก็เหมือนส้นตีนเลยเนอะหืมทำโกรธอารมณ์อ่อนไหว
ของทางธุรกิจสีเทาต้องเด็กติดยาโตมาเป็นเอเย่งเย็ดไม่เล้าโอนเหนื่อยแค่แต่หัวใจจะวายขอออกซิเจนอาม่าหรือละมานองทีกายโอ้ยไม่สบายขอ
เป็นเวลาดีงามที่ได้เจอเธอ ก็ไม่รู้ว่าลมไหนพัดเธอผ่านไป ใจยังรักและวาวอนรอเธอกลับมา ก็ยังชอบแต่คนเดิมถึงจะห่างไกล เวลามันเดินไม่หวนคืนสี่ปีผ่านมา จะดูแลเธอให้นานนานไปจนแก่ชรา คิดถึงแต่เธอทุกช่วงเวลาเอาไม่การดาจะนอนที่ไรก็เห็นแต่ภาพเธอตอนหลับ
ชื่อเสียงเงินทองไม่ประดับประ
โลกวันใหม่ยังมืดมิดโอ้ความจริงใจที่คิด จึงลองผิดลองถูก
ตัวเอง
อะไร
หายไปไหนมานานจังทั้งวันเลยเนี่ย
ก็เมื่อกี้อ่ะเขาเจอกับโรคจิตมา มันบอกถ้าทำให้มันน่ะ มันจะให้ข้าวหลามเขามัดหนึ่ง
แล้วตัวเองทำไงเขาเนี่ย
ก็รีบขับรถหนีมันมาสิ
แล้วในมือมันคืออะไร
What I need, you what I need.
Yeah, please.
I need a freak.
I need a freak.
D J Mod Remix.
Jadi jalan su dengan muka lucu. Oh, oh, oh.
เป็นเวลาดีงามที่ได้เจอเธอ
ถ้าเธอเหงา
ก็ไม่รู้ว่า
เราชื่อออมนะ
ลมไหนพัดเธอผ่านไป ใจยังรักและวาวอนรอเธอกลับมา
ในวันที่ผมทำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไร คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบ
บ้านเรามีไอติมนะ เธอสนใจมาเลียไอติมบ้านเราป่ะ แต่เธออาจจะไม่ได้เลียไอติม เธออาจจะได้เลียหี
มันเป็นหยัง มันเป็นหยัง มีลูกแล้วมันเป็นหยัง แซ่บกว่าลาบวัวกับขั่วหมาพู้นเด้อสิบอกให้
เธอไปนอนกับเขาเธอไม่เสร็จเดี๋ยวจะเคียนเธอให้เข็ดเอาไว้ลืมเลยอะเขามาตกเป็ดอย่าได้เธอเป็นเมีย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 เธอไปเลยเดี๋ยวเลีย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 
ไม่มีมันก็ไม่ตายอยู่คนเดียวมันก็สบาย ไม่เคยคิดเสียดายที่เลิกกับคนไม่จริงใจ